รอดปาฏิหาริย์สาวขับเก๋งปีนเกาะกลางถนนพุ่งชนสะพานคว่ำตกคลองพลเมืองดีทุบกระจกช่วยหวุดหวิด สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ หญิงสาวนะคะขับรถเก๋งซีวิคเสียหลักปีนเกาะกลางถนนก่อนชนราวสะพานพลิกคว่ำตกคลองนะคะแต่โชคดีมีพลเมืองดีมาช่วยไว้ทันนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมานะคะเวลา 19 นาฬิกานะคะ ตำรวจสภ.ย่อยมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุ 191 ว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์พลิกคว่ำตีลังกาตกสะพานข้ามห้วยศิลา ถนนมิตรภาพเส้นทางขอนแก่นอุดรธานีก่อนถึงที่ทำการหมวด การทางหนองกุง ตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ เจ้าหน้าที่จึงรีบไปตรวจสอบนะคะ ที่เกิดเหตุนะคะ พบรถยนต์เก๋งยี่ห้อ Honda Civic สีเทาหมายเลขทะเบียนขไข่357อุดรธานี สภาพด้านหน้า ทิ่มตกลงไปในลำห้วยตรงสะพานกลางเลยนะคะถนนมิตรภาพสภาพพังยับเยิน ไกลจุดเกิดเหตุพบชิ้นส่วนของรถตกเกลื่อนกระจาย ทั้งล้อรถกระจังหน้ารถและก็ชิ้นส่วนอื่นๆนะคะ พบว่าคนขับเป็นผู้หญิงนะคะอายุประมาณ 25-30 ปีนะคะพลเมืองดีช่วยทุบกระจก ช่วยดึงร่างออกมาจากตัวรถก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อช่วยชีวิตนะคะ จากการสอบถามนายพรชัยคำยาเจ้าหน้าที่รปภ.ใกล้จุดเกิดเหตุทราบว่าเห็นรถคันดังกล่าวขับมาด้วยความเร็วสูงมุ่งหน้าจากตัวเมืองขอนแก่นไปอุดรธานีเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ รถได้เสียหลักก่อนจะปีนไต่ขึ้นเกาะกลางพุ่งชนราวสะพานเสียงดังสนั่นจนชิ้นส่วนของรถหลุดกระจัดกระจายเกลื่อนถนนก่อนที่รถจะตกลงไปในลำห้วยกลางสะพานในสภาพหน้าทิ่มลงไปเลยนะคะพลเมืองดีจึงเร่งมาช่วยเหลือ คนขับและก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ นี่เลยนะคะเป็นสภาพแบบนี้นะคะ ร้อยตำรวจเอกวันชัยกล่าวว่า คาดว่า รถคันดังกล่าวขับมาด้วยความเร็วสูงแล้วเกิดเสียหลักคนขับบังคับรถไม่อยู่ทำให้ปีนเกาะกลางถนน ไปไกลหลายสิบเมตรก่อนจะชนราวสะพานแล้วตกลงไปในลำห้วยโชคดีไม่จมน้ำเนื่องจากจุดนี้ น้ำลึก 4-5 เมตรเจ้าหน้าที่จะสอบสวนคนขับเพื่อหาสาเหตุ ของอุบัติเหตุที่แท้จริงต่อไปนี่เลยนะคะถือว่าโชคดีนะคะรอดปาฏิหาริย์นะคะดูสภาพแล้วนี่ ไม่น่ารอดนะคะแต่ว่าก็รอดมาแล้วนะคะรอดปาฏิหาริย์ แบบนี้ต้องเรียกว่ารอดปาฏิหาริย์นะคะ ในขณะที่บรรดาชาวบ้านนะคะบรรดาคอหวยนี่คือเห็นเหตุการณ์แปลกๆอย่างนี้เขาบอกว่ารอดปาฏิหาริย์นี่ รถคันนี้ต้องไม่ธรรมดานะคะย้ำอีกครั้งนะคะทะเบียนขไข่ 357 อุดรธานีนะคะ 357 นะคะ ก็ขับรถขับลาก็ระมัดระวังนะคะ ช่วงนี้มีพายุฤดูร้อนเข้ามาด้วยนะคะ กลางค่ำกลางคืนไม่ต้องขับเร็วมากก็ได้นะคะ ขับช้าๆก็ถึงจุดหมายปลายทางเช่นกันนะคะ สวัสดีค่ะ